เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายมีคำถามที่น่าสนใจมากวันนี้คือ มีคนถามว่าโยมเนี่ย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อที่จะผลิตข้าวปลาอาหารปรุงรสอร่อย มาถวายพระ จะบาปไหม ก็ขอตอบว่า โดยหลักการแล้วการฆ่าทุกชนิด ทุกประเภทเป็นบาปอยู่แล้ว แต่ว่าต้องดูว่าฆ่าอะไรเพื่ออะไร ถ้าเราป้องกันตัวเอง ก็อาจจะบาปน้อยลงถ้าไปฆ่าสัตว์ที่มีพระคุณก็บาป มาก ถ้าเราฆ่าโดยไม่เจตนาโดยไม่ตั้งใจเป็นการป้องกันตัวเอง ก็อาจจะบาปเหมือนกันแต่ว่าจิตของเรามีอโหสิกรรมอยู่ในตัว แต่ว่าการฆ่าเจาะจงเนี่ยถือว่ามีบาปมาก หลายครั้งที่เราเห็น ว่า ทำบุญ แต่ว่าล้มวัว หมูเป็นตัวตัว บวชลูกชายคนหนึ่ง แต่ว่าต้องล้มวัวล้มควาย ไก่ สารพัดอย่างที่จะนำมาเป็นอาหาร ฆ่าฆ่าฆ่า บุญที่เกิดจากการฆ่าเหมือนกับการ เอาชีวิตของไก่ ห้าตัวสิบตัวหมูหนึ่งตัววัวหนึ่งตัวเนี่ย มาเป็น เครื่องสังเวย แล้วให้ลูกกลายเป็นพระ อันนี้อาตมาภาพถือว่า ไม่สมควร เราต้องคิดของเราเองว่าวิธีไหนที่จะทำให้ลูกของเราได้บุญในขณะที่เขา จะบวช จะบำเพ็ญบุญเป็นกุศลเนี่ย ควรจะทำอย่างไร นี่คือฆ่านะอีกประเภทหนึ่งก็คือ การเป็นหนี้ก็เป็นการฆ่า ความคิดความอ่านฆ่าอารมณ์ของพ่อแม่เหมือนกันบางคนเนี่ย ยอมเป็นหนี้เป็นสินสารพัดอย่าง เพื่อที่จะ รักษาหน้ารักษาตาจะบวชทั้งทีเป็นหนี้เป็นแสนแสนอันนี้ก็ไม่ถูกจะแต่งงานทั้งทีโอ้โห จัดงานใหญ่โตเป็นหนี้เป็นสินอันนี้ก็ไม่ถูกนี่หมายความว่าเรากำลัง ให้ข้อคิด สะกิดใจสักนิดหนึ่งว่าในสังคมปัจจุบันนี้ มันมีการฆ่าหลายวิธี แม้แต่ การฆ่าที่ไม่ใช่ปลิดชีวิตของผู้คนปลิดชีวิตของสัตว์ เช่นฆ่าเลือดเย็น ฆ่าอนาคต ฆ่าวิถีชีวิตที่ควรจะ ไปได้ดีแต่เราฆ่าฆ่าตัวเองก็ยังมีเลยคุณโยมยังไม่ต้องพูดถึงว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ผลิตอาหารปรุงอาหาร ต้องไป ตลาดบางคนก็ซื้อสดบางคนก็ ซื้อปลาสดบางคนก็ซื้อปลาแห้งบางคนก็ เอาปลาที่ตายแล้วนะ ตายแล้วให้แม่ค้าบอกว่าทำให้ตายหน่อย <laughs> แล้วก็เอามาปรุงอาหารต้องการสดสด อาตมาภาพเคยไปประเทศจีนสมัยก่อน เขาขัง กุ้งหอยปูปลาเอาไว้ในอ่างให้คน ลูกค้าเนี่ยชี้เอาว่าจะเอาตัวไหน แล้วเขาก็ฆ่าให้ บางคนก็ เอาปูเอาหอยเป็นๆลงไป ในหม้อต้มให้มันเดือด ในขณะนั้นโอ้น่ากลัวในประเทศอังกฤษเมื่อไม่กี่วันมานี้ทราบว่าออกพรบพระราชบัญญัติกฎหมายห้ามต้มปูทั้งเป็นในกระทะ ออกมาแล้วนั่นเขาเห็นว่าการฆ่ามันทารุณเกินไป เพราะฉะนั้น อาตมาภาพก็อยากจะ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ตรงนี้ว่าการฆ่าทุกชนิดเนี่ยเป็นบาปเราไม่ควรที่จะไปฆ่ากันไม่ควรที่จะ ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะโดยกรณีใดๆก็ตามแต่ถ้าหากว่าเราเว้น เว้นไม่ได้ ว่าคืออะไรเนี่ยเราก็ อย่าเจาะจงเพราะฉะนั้นพระภิกษุของเราจึงมี บทบัญญัติว่าฆ่าโดยไม่เจาะจง เช่นปศุสัตว์เขาก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะฆ่าวัวตัวนี้ไปให้ใครยังไงเขาก็ทำหน้าที่ของเขาหรือเพชฌฆาตเขาก็ฆ่าเหมือนกันแต่ไม่ได้เจาะจงใครอันนี้เจตนาแตกต่างกัน บุญกุศลหรือบาปก็แตกต่างกันขอเจริญพร